เราโล่งเรารู้สึกประทับใจ
เวลาเป็นก็ทรมานมากๆเลยค่ะ
ต้องกินยาตลอดชีวิต
หน้ามืดเป็นลมบ่อยๆ
จะไปไหนมาไหนแทบจะล้มต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุง
สวัสดีค่ะทุกคนพี่นีนะคะพี่นีนะคะมีโรคประจำตัวทุกคนนะคะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะพี่นีอยู่ใน step ที่สองนะคะมีอาการที่แบบว่าต้องไปให้เลือดอยู่ทุกๆสามเดือนนะคะต้องไปพบแพทย์ทุกๆสามเดือนแล้วก็ได้ให้เคมีบำบัดถึงสี่ครั้งนะคะการที่ให้เคมีบำบัดสี่ครั้งเนี่ยค่ะทุกคนทำให้พี่นีนะคะต้องโกนหัวโล้นเคยแบบว่าสุขภาพนะคะผิวหนังเนี่ยแห้งเกรียมไปเลยนะคะเพราะว่าเราใช้เคมีบำบัดทุกสามเดือนเนี้ยนะคะพี่นีมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะการให้เคมีทุกคนนะคะเหมือนกับแบบเราอะโดนโดนยาฆ่าหญ้าฆ่าเซลล์เราเลยก็ว่าได้นะคะจนมาเจอผลิตภัณฑ์ของฟู้ดเมทิกนะคะซึ่งไม่ได้ใช้เคมีบำบัดเป็นธรรมชาติบำบัดทำให้พี่นีนะคะลดการไปรับเลือดถึงทุกๆสามเดือนพี่นีจะต้องไปรับเลือดที่โรงพยาบาลถูกไหมแต่ตอนนี้นะคะพี่นีไม่ได้ไปให้รับเลือดแล้วทุกคนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่นีทานแล้วเฮ้ยมันไม่มีอาการอาการที่แบบว่าหน้ามืดเป็นลมบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแล้วทุกคนแล้วก็สุขภาพผิวของพี่นีก็คือดีขึ้นมากนะคะและไปตรวจนะคะทุกคนที่แน่ๆไม่มีสิ่งตกค้างหมายถึงว่าคุณหมอตรวจไม่พบ ถ้าปกติอะถ้าพี่นีทานอาหารเสริมคุณหมอจะตรวจพบ อาหารเสริมในร่างกายของพี่นีแต่รอบนี้นะคะไม่มีซึ่งมันเป็นธรรมชาติบำบัดจริงๆค่ะจากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่นีไม่ได้ไปรับเลือดแล้วนะคะทุกคนได้แค่ไปกระตุ้นเลือดแค่นั้นเองนะคะแล้วผิวสุขภาพผิวของพี่นีก็ดีขึ้นนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่นีใช้ผลิตภัณฑ์ฟู้ดเมทิกพลัสนะคะมาได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มค่ะทุกคนไปตรวจครั้งล่าสุดนะคะทุกคนค่าเลือดของพี่นีนะคะดีขึ้นแถมนะคะเซลล์มะเร็งตรวจไม่พบแล้วค่ะทุกคน